สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกุ้งแซ่บนะคะ วันนี้กุ้งแซ่บจะพาเพื่อนๆมาทอดจิ้งหรีดนะคะ อันนี้เป็นจิ้งหรีดเลี้ยงนะคะ อันนี้เขาขายกันกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมานะคะ เราไม่ได้เลี้ยงเองเนาะ อันนี้เป็นจิ้งหรีดที่เลี้ยงจากฟาร์มนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยค่ะ นี้เราก็ตั้งกระทะนะคะ ถือกล้องด้วยทอดด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยถนัด ก็ใส่น้ำมันเยอะๆ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เยอะไหมอ่ะเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อน แล้วเราก็ใส่จิ้งหรีดลงไป นี่นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอเขาร้อนก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นจิ้งหรีดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้หนึ่งกิโล แต่เราจะแบ่งทอดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเบาไฟนิดนึง ไฟน่าจะแรง ว้าว ลงเยอะเลย แล้วก็ทอดไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆเนาะ ไฟกลางๆค่อนข้างแรงนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เขาต้มใส่ ตะไคร้นะคะ อันนี้คือที่ฟาร์มเขาเลี้ยงเนาะ ฟาร์มเขาเลี้ยงแล้วก็เวลาเขา ต้มนะคะ ต้มก่อนขายคือที่ฟาร์มเขาจะต้มใส่ ตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดมาให้เราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันก็จะไม่คาวนะคะ เวลาเราทอดเราก็สามารถ ทอดได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ฟาร์มเขาทำสะอาดนะคะ แต่ถ้าเป็นที่อื่นเราก็ควรล้างก่อนนะคะ ควรล้างก่อนแล้วค่อยทอดนะคะ แต่ฟาร์มนี้ที่เราซื้อมาคือของเขาสะอาดนะคะ เขาต้มใหม่ เพิ่งจับเมื่อวานนะคะ จับเมื่อวานแล้วก็ต้ม ต้มให้สะอาดแล้วเขาก็ อ่าฟิตไว้นะคะ ใส่ฟิตไว้ แล้วก็เอาค่อยเอาออกขาย ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมมากเพราะว่าเขาต้มใส่ตะไคร้มาแล้ว ใส่ใบมะกรูดมาแล้วกลิ่น ตะไคร้ใบมะกรูดก็จะออกนะคะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆอ่าไม่ใช่ <laughs> ทอดไปเรื่อยๆนะคะทอดไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆเนาะ เอากรอบตามที่เราพอใจนะคะชอบกรอบมากกรอบน้อย อันนี้เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหม นะอันนี้ปีกเขาเริ่มเหลืองแล้วตัวเขาเริ่มเหลืองแล้ว ก็ทอดไม่นานนะคะทอดไม่นาน เหลืองแล้ว ชอบกรอบมากกรอบน้อยนะคะ แล้วแต่เราเลย กุ้งก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ กรอบๆเนาะแต่มันเหลืองแล้วนะ เนี่ย มันเหลืองแล้วนะ เบาไฟหน่อย เนี่ย เหลืองแล้วนะกุ้งว่านะคะน่าจะได้แล้วล่ะ คั่วประมาณประมาณนี้นะคะประมาณห้านาทีนี่แหละ เพราะว่าเขาสุกมาอยู่แล้วแค่เราคั่วมันกรอบ เดี๋ยวเราเอากระชอนตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราคั่วต่ออีกสักพักนะคะ ถ้าเราชอบกรอบอะเนาะ แต่มันก็เหลืองแล้วล่ะ เราตักใส่กระชอนเลยนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน จริงๆเราควรตักขึ้นก่อนค่อยปิดแก๊สเนาะมันจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะแต่พอดีว่า อีกมือนึงต้องถือกล้องนะคะกุ้งถือกล้องก็เลยปิดแก๊สก่อน นี่นะคะ แล้วก็ทิ้งเขาสะเด็ดน้ำมันแป๊บนึงเนาะ ทิ้งสะเด็ดน้ำมันสักครู่ค่ะ เนี่ย ตอนนี้จิ้งหรีดแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ เทใส่ถ้วยเลย โอ้เยอะ เอา
พลอย แล้วก็ไอ้ พีกับเอีย
นะคะแล้วก็ ใส่พริกไทยลงไป
เกก็มาเหมือนกัน
พริกไทยชอบมากชอบน้อยแล้วแต่นะคะแต่กุ้งชอบพริกไทยเยอะๆใส่พริกไทยลงไปแล้วก็ ซอส แล้วแต่ชอบนะคะเค็มมากเค็มน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแมลงทอดของเรานะคะเดี๋ยวเราไปกินกัน นี่ค่ะ จิ้งหรีด
อุ้ย อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
แซ่บนะคะกรอบ
เปลี่ยน อืม นี่ให้น้องตูนเข้ามาก่อนน้องตูนตูนี่ตูนี่ ตูนตี้ตูนตี้
เออ
ตูนตี้ขยี้หัวใจ แล้วตั้งฉายาให้มันเรียบร้อย พลอยอ่าเล่นสามคนก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเล่นตอนตอนแอบกันปะตอนแอบกันปะ ผมตอนนั้นที่ของออมอยู่ดีกว่า
กรอบไหม กินข้าวอร่อยเลยใช่ไหม จิ้งหรีดไข่ หน้านี้หน้าจิ้งหรีดเหรอ
บ้านอยู่ใกล้ไม่ทันด้วยครับ
โอ้ย
มันไม่ติดเลย
อืม
ไว้ไว้ ฮัลโหล
อืมจัด โอเคค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะมีผู้ชายด้วย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดซับสไครบ์ ให้กุ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
เอ้าเอ้ยคนนี้จีบกันด้วยแล้วต้องแบบ
แล้วก็คลุกๆหน่อย
วันนี้คือเขาเขาเขาเพิ่งไปไปต่างจังหวัดมาตอนนี้เพิ่งมา
อยากจะดมอยากดมของแกง อยากจะแผลไว้โผล่โรงพยาบาล
ยัง
จะคาไปนะหัว
ไอ้เหี้ย พูดกับหัวอีสัตว์
แหลมแหลมปาก แหลมปาก
ไอ้เหี้ยพูดเรื่องหูจะกันจี้
แหลมปากแหลมปาก
ไอ้เหี้ยจะกัน
แหลมปาก
อ้าล่วง
แล้วอุ้ยฟังฟัง
นะคะเรามาชิมกันเลย
จืดว่ะ มันอยู่ข้างล่างว่ะ
อยู่ข้างล่างมั้งจิ้มข้างล่าง อืม ใส่ปะล่ะ ไปมาใส่เดี๋ยวตรงนู้น
ยำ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 
อืม น่ะ แซ่บนะคะ
ยำ ยำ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 
อืม นี่ค่ะ จิ้งหรีด อืม
อุ้ย อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
แซ่บนะคะกรอบ
เปลี่ยน อืม นี่น้องตูนเข้ามาก่อนน้องตูนตูนี่ตูนี่ ตูตี้
เออ
ตูตี้ขยี้หัวใจ แล้วตั้งฉายาให้มันเรียบร้อย พออ่าเล่นสามคนก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเล่นตัวตัวแอบกันปะตัวแอบกันปะ ผมตอนนั้นที่ของออมหรือว่า
กรอบไหม กินข้าวอร่อยเลยใช่ไหม จิ้งหรีดไข่ หน้านี้หน้าจิ้งหรีดเหรอ
ที่บ้านอยู่ใกล้มีทำด้วยครับ
โอ้ย
มันไม่ติดเลย
อืม
ไว้ไว้ ฮัลโหล
อืมจัด โอเคค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะพี่ชายเราด้วย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดซับสไครบ์ ให้กุ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
เอาเอ้ยคนนี้จีบกันด้วยแล้วก็แบบ